ตัวอย่างที่1นะครับจงหาอินทิกรัล ของ x ยกกำลัง3บวกเศษ1ส่วน x บวก x ยกกำลัง2ส่วน5บวก8 dx นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่บวกกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ สามารถกระจายเครื่องหมายอินทิกรัลเข้าไปในแต่ละตัวได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติผมเขียน แสดงวิธีทำแบบละเอียดหน่อยนะครับผมก็จะได้เป็น อินทิกรัล x กำลัง3บวกเศษ1ส่วน x บวก x ยกกำลัง2ส่วน5บวก8 dx ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับอินทิกรัลของ x ยกกำลัง3 dx บวกอินทิกรัลของเศษ1ส่วน x dx บวกอินทิกรัลของ x ยกกำลัง2ส่วน5 dx แล้วก็บวกอินทิกรัลของ8 dx นะครับ เห็นไหมเครื่องหมายอินทิกรัลกระจายเข้าไปที่ทุกตัวเลยนะครับมีอยู่4ตัวก็กระจายเข้าไปให้หมด แต่ละตัวมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะครับดังนั้นตัวพวกนี้ก็ต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกเช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอินทิเกรตออกมานะครับ ก็ใช้สูตร ที่2ใช่ไหมใช้สูตรที่2ในหน้า129นะครับอย่างที่พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ ใช้สูตรนี้สูตรเดียวได้เลยนะครับ อ๋ออีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้ใช้สูตรที่3นะครับ ตัวนี้ใช้สูตรที่2อันนี้ใช้สูตรที่2ได้ นะครับ อันนี้ใช้สูตรที่1นะครับ ส่วนตัวนี้ใช้สูตรที่3ตัวนี้อินทิเกรตออกมานะครับเราก็จะได้เป็น x ยกกำลัง4ส่วน4ตัวนี้อินทิเกรตออกมาใช้สูตรที่3ก็จะได้เป็น ln absolute x นะครับ ตัวนี้อินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2ส่วน5บวก1นั่นก็คือ7ส่วน5นั่นเองนะครับเป็นยกกำลัง7ส่วน5แล้วก็ส่วนด้วย7ส่วน5และตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้อินทิเกรตออกมาก็จะได้ 8x นะครับอย่าลืมบวก c ด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นการอินทิเกรตนะครับ ตัวนี้ยังไม่สวยนะครับเขียนให้สวยนิดนึงนะกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับเทอมอื่นๆเหมือนเดิมนะเทอมแรกก็เป็น x กำลัง4ส่วน4เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็น ln absolute x เหมือนเดิม ตัวนี้เขียนใหม่เราก็จะได้เป็น5ส่วน7 x ยกกำลัง7ส่วน5นะครับตัวนี้ก็ได้เป็น 8x แล้วก็บวก c นะครับเสร็จเรียบร้อยนะได้คำตอบละ